จ้า
วัด
ดี
วันปี
ใหม่ครับ
ครับผม
คนไทย เอาแล้วพวกเรา GELBOYS ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาโอเค
อ่ะสวัสดีวันปีใหม่นะครับพวกเรา GELBOYS นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับหาญาติก็อย่าดื่มแล้วขับนะครับ
ครับผมคิดหาสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม
แล้วก็ ปาร์ตี้ให้สนุกนะครับผม
ครับพวกเราจะไปปาร์ตี้เหมือนกันครับ ครับ
ครับ